วันนี้พามาดูรถคันละ 400,000 กว่าบาทในงาน Big Motor Sale 2025 คันไหนแจ่มแบบสุดๆบ้างไปดูกัน
ถึงเวลาฉลองปีที่ 12 ลดครั้งใหญ่ มาครบทั้งรถยนต์ มอเตอร์ไซค์และอุปกรณ์ตกแต่ง Big Motor Sale 2025 ยกโชว์รูมมาไว้ในที่เดียว 22-31 สิงหาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาอยู่ในบรรยากาศภายในงาน Big Motor Sale 2025 นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาดูรถคันละ 400,000 บาท คุณสมาชิกฟังไม่ผิดนะครับ รถคันละ 400,000 บาทในงาน Big Motor Sale มีหลายรุ่นแบบมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศจริงๆ คันจริงๆ แล้วโปรโมชั่นจริงๆของเขานะครับ มีหลายรุ่นมากๆ แต่ละคันเทพแบบขั้นสุดนะฮะเดี๋ยวก่อนจะไปดูรถนะครับ ขออนุญาตฝากเพื่อนสมาชิกแบบนี้ละกันงาน Big Motor Sale เนี่ยกันเรสซิ่งนะฮะตอนนี้นะ ผมมีบัตรฟรีแจกให้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนอยากได้บัตรฟรีมารับกับผมที่หน้างานได้เลยนะครับ แต่ว่าเวลาเนี่ยผมขออนุญาตแจ้งแบบนี้ ผมอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง หรืออาจจะอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้นะครับ ฝากเพื่อนสมาชิกทักเข้ามาใน inbox ของผมนะครับ ในบ้านฟ้านะฮะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรทิ้งเอาไว้ แล้วพอมาถึงหน้างานโทรกิ้งก้างหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมอบบัตรฟรีให้ที่หน้างานเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะฮะติดต่อผมไม่ได้หรือบัตรผมหมดก่อนนะฮะก็สามารถจะซื้อบัตรหน้างานได้นะครับ ราคาไม่แพง แต่ปีนี้เนี่ยโอ้โหแบบรถเทพทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันละ 400,000 กว่าบาทมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ไปดูกันเลย แล้วมาดูตัวนี้นะฮะ BYD Dolphin นะครับ ราคาต้องบอกว่ายังเร้าใจเหมือนเดิม 499,900 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วเท่านั้นไม่พอเพื่อนสมาชิกครับ ถ้าซื้อภายในงาน Big Motor Sale นะ แถมที่ชาร์จให้ด้วย โอ้โห แถมพรมชาร์จให้ด้วยนะฮะ 499,900 บาท ราคาโดนใจอยู่แล้ว ของแถมก็มีต่างหากนะครับมาดูสเปคเบื้องต้นนะฮะ ทางด้านของ BYD Dolphin เนี่ย ตัวนี้น่าสนใจสุดๆ ยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบไทยแล้วนะเพื่อนสมาชิกครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบไทยแล้วนะครับ มาตรฐานของไทยมกไทยนะฮะ เทพสุดๆ แน่นอนตัวเริ่มต้นนะฮะ และทีนี้เขาจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวท็อปสูงสุด ตัวท็อปสูงสุดณปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ต้องใช้คำว่าแทบจะขาดตลาดนะครับ เพราะว่าสเปคนะ รถนะฮะ ราคาประมาณอย่างนี้แต่ 200 แรงม้าเพื่อนสมาชิกครับอ่ะมาดูตัวท็อปบ้างนะฮะถ้าพูดถึงงาน 400,000 ก็ต้องเป็นตัวเริ่มต้น แต่ถ้าเกิดมาดูตัวท็อปนะฮะ ตัวท็อปราคาก็อยู่ที่ 619,900 บาทนะครับ ตัวนี้ของแถมเพียบเหมือนกันนะฮะคุณลืมเล่าให้ฟังว่าระหว่างตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปเนี่ยจริงๆ home charge แถมเหมือนกันทั้งคู่นะฮะ แล้วของแจกของแถมที่เป็นฟิล์มนะครับ ที่เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งที่เป็นอะไรก็แล้วแต่แถมได้แถมอย่างเดียวเลยนะครับ งาน Big Motor Sale อย่าลืมนะครับมาดูตัวนี้ต่อ ตัวนี้คือตัวท็อปสูงสุดนะฮะของ BYD Dolphin ตัวเนี้ยใส่มาเต็ม max เลยนะครับ แรงม้าไปนู่นเลย 200 กว่านะครับ แต่ราคา 619,000 บาท ถ้าเปรียบเทียบกันด้วยราคานะครับนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่น่าสนใจสุดๆ รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ห้ามพลาดนะ ถ้ามาในงาน Big Motor Sale นะครับ ของแจกของแถมเพียบจริงๆนะครับบูธ BYD เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันนะครับ และทีนี้มาดูรุ่นนี้บ้างนะครับ MG3 Hybrid นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า โอ้โห ข้างหน้าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะฮะ เพราะว่าเดิมทีนะตัวนี้ 600,000 กว่าบาท แต่ถ้าเราพูดถึงรถคันละ 400,000 กว่าบาทนะฮะ มีรุ่นนี้ด้วยนะครับ 400,000 กว่าบาท ตอนนี้นะ ถ้าอยู่ใน Big Motor Sale เนี่ย เหลือ 499,900 บาท ตีซะว่า 500,000 มีทอน100นะฮะ แต่ถ้าด้วยราคานะ คิดซะว่าเป็นรถคันละ 400,000 ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นลายตกแต่งพิเศษนะฮะ ลาย Gymkhana เป็นรถแบบโอ้โหลายสไตล์แต่งซิ่งเลยนะครับ แต่ว่าเดิมทีขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้ รถคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับ ถ้าเกิดว่าดูในทางด้านของตัวถังเนี่ยเป็นรถสีขาว แต่ที่เห็นสีดำเนี่ยเขา wrap สติกเกอร์แต่งลายให้นะฮะ ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ แต่ว่าพูดถึงเรื่องของราคานะฮะ 499,900 บาทเนี่ยคุ้มสุดๆแน่นอนนะ ถ้าใครมานะ รีบๆเลยนะครับ เพราะมีแค่ 20 คันเท่านั้นในงาน Big Motor Sale 2025 นี้ เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นต่อกันนะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะฮะ MGEP Plus นะครับ ตัวนี้เป็นตัวโมเดลล่าสุดปี 2022 เพื่อนสมาชิกครับ ราคาเหลือจะเชื่อนะฮะ 469,900 บาทเท่านั้น เนี่ยฮะที่เห็นคันใหญ่ๆแบบนี้นะครับ รถอเนกประสงค์ด้วยนะครับ 469,900 บาทเท่านั้นเยอะใครอยากได้นะฮะ Big Motor Sale อย่าลืมนะครับ คือรถ MGEP เนี่ยจุดเด่นก็คือเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ สามารถจะนั่งได้นะฮะ นั่งกันไปแบบเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถ EV 100%นะครับ ชาร์จไฟไม่ต้องเติมน้ำมัน ต้องบอกว่าได้รถขนาดนี้ในราคา 400,000 กว่าบาท คุ้มเหลือจะเชื่อจริงๆนะฮะในบูธ MG ห้ามพลาดนะฮะ มี 2 รุ่นนะตอนนี้ราคา 400,000 กว่าบาทนะครับ ก็คือ MGEP ตัวนี้นะครับ อีกคันหนึ่งก็คือ MG3 Hybrid นะครับ ตัวนั้นก็ต้องวัดเท่แบบสุดๆจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นต่อกันนะครับ และทีนี้มาดูฉางอันรูมินบ้างนะครับ ในฉายาที่เรียกว่าน้องง่วงนะฮะ ราคาต้องบอกว่าถูกสุดเลยนะครับ จริงๆวันนี้เราคุยกันเรื่องราคา 400,000 กว่าบาทนะฮะ แต่ว่าน้องง่วงราคาไม่ถึง 400,000 นะครับ ตอนนี้เหลือ 399,000 บาทเท่านั้นตีซะว่า 400,000 มีทอนให้1,000นะฮะ ภายในงาน Big Motor Sale เนี่ยจะมีโปรโมชั่นเยอะน่าดูเลยนะครับ น้องง่วงตอนนี้ก็มาด้วยเหมือนกัน งวดทำได้ต่ำสุดเพื่อนกันไหมครับ 3,500 บาทนะครับ โอ้โห ถ้าใครอยากได้งวดถูกๆนี่มา Big Motor Sale เลยนะครับ จริงๆ ของแจกของแถมกับการเลือกนะครับโปรโมชั่นของเขามีให้เลือก 3 ตัวเลือกเลยนะครับ 3 แนวทางอ่ะ ถ้าใครมีดาวเยอะฮะก็ดาวเยอะนะครับ จะได้ดอกเบี้ย 0% ได้นะครับ ถ้าใครอยากซื้อสดหรืออยากได้ราคาถูก ก็ลองสอบถามที่ด้านหน้างานได้เลยนะครับ น้องง่วงเนี่ยน่ารักเสมอนะครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นกันต่อครับ และทีนี้มาดูรุ่นนี้บ้างนะครับ นี่คือ GAC Aion UT นะครับ ยังคงเป็นพระเอกภายในงานอยู่แน่นอนนะฮะ ถ้าพูดถึงว่ารถคันละ 400,000 เนี่ย ณ ปัจจุบันนะฮะ GAC Aion UT อ่ะราคาเต็มเขาอยู่ที่ 519,900 บาทนะครับ ราคาเต็มนะ แต่ถ้าเกิดมาในงาน Big Motor Sale นะครับ GAC AION UT ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ย จะมีแถมนะฮะที่ชาร์จให้ด้วยคือประมาณหลายหมื่นเลยนะฮะถ้าตีลบกบหนี้กันไปนะครับ ลบกันไปแล้วก็จะเหลือเพียงแค่นะครับ 490,000เท่านั้น ซึ่งราคานี้ต้องบอกโอ้โห น่าสนใจจริง เปรียบเทียบกับขนาดเปรียบเทียบกับสเปคนะครับ นี่คือรถที่น่าสนใจที่สุดในงานแน่นอนนะครับ ส่วนตัวท็อปสูงสุดของเขานะฮะณปัจจุบันราคาก็อยู่ที่ 669,900 บาท ซึ่งตัวท็อปแน่นอนนะฮะออปชั่นนี่แน่นออปชั่นนี่เยอะแน่นอนนะฮะ ถ้าใครมาอย่าลืมนะครับ GAC AION UT นะครับ นี่แน่นอนเลยสุดยอดเลยราคานี้คุ้มแน่นอน สำหรับนี่นะฮะ ก็เป็นรถคันละ 400,000 กว่าบาทนะฮะ ในงาน Big Motor Sale 2025 นี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ถ้าใครมานะ ในวันที่ 22จนถึง 31 สิงหาคมนี้นะครับ มาได้เลย 10 วันรวดนี้นะฮะ แล้วใครยังไม่อยากไม่มีบัตรนะ ติดต่อกันเลซิ่งได้เลยนะครับกันเลซิ่งมีบัตรฟรีให้สำหรับ FC ทุกท่านเลยนะครับ สูงสุดคนละ 4 ใบนะครับ คนละ 4 ใบต่อวันเลย ตอนนี้มีให้เต็ม max เลยนะครับ ติดต่อผมนะฮะใน inbox มานะครับ แล้วก็ผมจะให้เบอร์โทรแล้วมางานตอนไหนกิ้งก้างหานะครับ ผมจะอยู่ประมาณสักช่วงเที่ยงนะครับจนถึงประมาณสัก4โมงเย็นหรือ5โมงเย็นนะครับ แล้วแต่เพื่อนสมาชิกนะฮะมาช่วงไหนแล้วโทรติดต่อกันได้ ก็เดี๋ยวมอบบัตรฟรีให้เลยสูงสุด 4 ใบนะฮะต่อท่านนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่เจอผมหรือบัตรผมหมดก่อนนะครับ ก็ยังสามารถจะมาซื้อบัตรหน้างานได้นะฮะปีนี้ผมบอกงี้แล้วกัน คุ้มแน่นอนถ้าใครมานะฮะปีนี้รถเยอะแล้วก็สนุกคึกคักสุดๆ จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ